สวัสดีครับพบกับผมลุงหนวดนะครับ วันนี้ผมก็มาเข้าวาฬ ลุงหนวดเกาะแดงครั้งสุดท้ายฮะ ซึ่งเกาะแดงก็ไม่อยู่แล้ว หายไปแล้ว ซึ่งก็ผมเตรียมตัวที่จะ ย้ายเซิร์ฟเวอร์นะฮะ รวมผมก็ต้องทำการลบตัวละครที่มูไอ้ที่เซิร์ฟเวอร์แครอทออกนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างโอนย้ายของนะฮะ
ลบของ
ลบของโอนย้ายของที่แบบต้องใช้จริงๆ เก็บไว้อีกทีนึงอะไรประมาณนี้ฮะ ตอนนี้ก็อยู่แครอทริมสองฮะ ริมหนึ่งฟูเข้าไม่ได้ฮะ ก็มีน้องๆในคิวมาแบบส่งท้ายกันนะ ก็อย่างที่เห็น ก็นะ ก็เล่นมาตั้งนานเหมือนกัน ก็ ช่วงหลังก็ไม่ได้เวลนะฮะ ก็ตันติดติดอยู่ที่ห้าสิบสี่ก็พอได้ได้ข่าวว่าจะมีรวมเซิร์ฟ ผมก็ หมดไฟที่จะเวลนะ รอให้มันรวมเซิร์ฟก็เอา วาฬของลุงหนวดสู้เปียมาดีกว่า เพราะผมก็เล่นไปไกลละ <laughs> ก็ใจหายเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ก็ ทำของให้วางให้สุดแล้วก็จะลบ ลุงหนวดตัวนี้ออกนะฮะ ลูกกิ้วอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
เป็นกรุบกริบเหรอ
วันนี้จะกินอะไรดีนะ
เดี๋ยวดู
เอ๊ะตรงนี้มีอะไรบ้าง ของแครอทตรงนี้ผมมีแค่สองตัวนะฮะ มีลุงหนวด กับ
น้องต่ายมาแล้ว
เนี่ยกระต่ายชื่อลุงลัง ของก็ไม่มีอะไรฮะ
งุ้งงี้
กระต่ายชุดเขียว
สู้เขานะ
ตอนนี้ก็รอกิ้วกิ้วจัดของนะฮะ
สู้เขานะ
โอนขายของที่สำคัญที่จำเป็นนะ
สู้เขานะสู้เขานะ
ไหน
ก็อยู่ในคิวนั่นแหละ
อ๋อ
เยอะนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยนตัวก่อน
สู้เขานะ
มีตำราอะไรบ้างเนี่ย อ๋อไม่เป็นไรตำราไม่สำคัญ
ตาฉันแล้วสินะวาน
ซึ่งอยากอยาก อยากจะบอกว่าของผมเยอะมากที่โซ่มูเปียเก็บแทบไม่มีที่เก็บแล้วตอนนี้ มันย้ายมารวมกันอีกก็ เหนื่อยหน่อยเหมือนกัน โอ้สามแถวนะ มีอะไรอีกวะที่สำคัญสำคัญ
ไม่น่ามีละเดี๋ยวเอาขาย
เจ้าตรงนั้นน่ะ บอกฉันสิ
เอาขาย
ว่าใครสวยที่สุดในเมืองนี้อย่าลืมจ่ายค่ายา
เออ
เข้ามาเลย
นะ
ถามน้องคนนี้ว่าใครเอาเราบอกแค่นี้
โอเคฮะ ถึงเวลาละ จะอำลาวานตัวนี้กันละ มารวมกันที่เกาะ
สู้เขานะ
จะบูชายันนะฮะ <laughs> บูชายัน
วานไม่ใช่ปลาสักหน่อย
คือยายัน
อืมพยายามเข้านะคะ
เดี๋ยวลุงหนวดจะกลายเป็นเรียวเก้าสิบกว่าฮะ <laughs>
ได้โปรดเถอะค่ะ
จุ๊กกิ้วมายังอ๋อนั่งตรงนี้เหรอ
อะไรนะ
ถามว่ามายัง
มาแล้ว
บายบาย
สวัสดี
ว่าไง
โอเคฮะ ก็จะลบวานตรงนี้ฮะก็ส่งลากันแค่นี้
สวัสดีตู่
มองดูโคมไฟแล้วกัน
ไงบ้าง
ก็
สวัสดี
โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปที่หน้าลบตัวละครเลยแล้วกันนะฮะ
ว่าไง
สวัสดี
ก็นะ ก็เตรียมตัวที่ย้ายเซิร์ฟนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ ถามว่า
ไงบ้าง
ผมเคยย้ายไหม ผมไม่เคยนะ ผมก็อ่านรายละเอียดตามที่ทีมงานเขาบอกกันแหละ แต่เดี๋ยวเรื่องที่ว่าถ้าย้ายเสร็จปุ๊บ ของจะกลายเป็นยูข้างบนนี่ อาจจะมีดราม่านะ ผมก็คนหนึ่งที่ไม่ยอมแน่ๆถ้ามันเป็นจริง ซึ่งแปลผมก็เยอะมากเลย มีอย่างวานนี่มีครบทุกแปลงฮะ มันมีชุดซันโตซันต้าชุดอะไรใส่เล่นเยอะแยะ ถ้าเกิดมันย้ายมาปุ๊บกลายเป็นยูหมดนี่เรื่องใหญ่เลยนะ ไหนจะฆ่าดีที
กับที่เขาดราม่ากันอยู่ก็เพราะว่าจะไป
พยายามเข้านะคะ
ใช่ไง
อย่าง
ก็เดี๋ยวก็รอดูต่อไปฮะ ก็นะ ตอนนี้ผมก็เก็บหลักฐานอยู่เผื่อของหายตกหล่นอะไรต่างๆ
คุณแก่รักทุกคนนะคะ
ก็ฮะ สิ้นสุดลงตรงนี้ฮะสำหรับวาฬลุงหนวดเซิร์ฟเวอร์แครอทฮะ หรือว่าเรียกว่าลุงหนวดเกาะแดงก็ได้ โอเค อำลากันแล้วฮะ บ๊ายบายครับ
มา
สวัสดี
เอาแล้วครับ เรามาอยู่กันหน้า สร้างตัวละครนะฮะ มันก็จะอำลาแล้วนะฮะ กระต่ายลงรังฮะ ลบ ลาก่อน แล้วก็วาลุงหนวดนะฮะอำลากันสักที ต้องการลบฮีโร่ตัวนี้ใช่หรือไม่ ลาก่อนครับ วาลุงหนวดเซิร์ฟเวอร์แครอทต่อไปก็จะเจอกันกับ รวมเซิร์ฟนะฮะ บ๊ายบาย แต่วันนี้ก็ สวัสดีครับ